มาชมเปล ที่โรงแรม เครสโก บุรีรัมย์นะครับ นี่ด้านหลังโรงแรมเขามี สระว่ายน้ำ มีห้องอาหาร มีเปลแบบ ไหนล่ะ ลองโยกดูสิ เปลแบบห่วง สี่ทิศสี่มุม เป็นเตียงนอน เอามาเดี๋ยวจะถ่ายให้เร็วเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย เข้าท่าด้วยนี่
เออเนี่ยดี
มันเป็นเตียงแบบไม่มีขา เตียงแบบไม่มีขาแต่ว่าใช้ห่วงแทน มีพัดลมมีไฟ สวยดีนะครับ โรงแรมเครสโค เอาหัวหน้าสุเทพ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เร็ว คนที่ถ่ายทอดสดบ่อยๆนะ เอาขึ้นไป นี่ไงถ่ายทอดสดประชุมเลย นี่ท่าน ตำแหน่งอะไรนะ รอง ผู้ช่วยสสอ อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะ เข้าท่าไหมเอาโยกโยกดูที่ โอ้ เป็นเตียงไม่มีขาแต่ว่าเป็นใช้เขาเรียกอะไรโซ่เนาะ โซ่หรือใช้สลิงก็ได้มั้งอย่างเงี้ยหรือเชือกก็ได้ น่าเอาไปทำ
อยู่กลางแจ้งอย่างนี้
อันนี้นั่งได้กี่คนไม่รู้นี่แต่น่าจะแข็งแรงอยู่เนาะ
โอ้นั่งเล่นไพ่สบายเลย
นั่งกินเหล้ามันจะไม่ <laughs> หัวทิ่มหรือเปล่า
นี่แล้วลดปริมาณเหล้า
ฮะ เฮ้ยน้อง ถ้าเอามาตั้งวงบนนี้สงสัยเนี่ยเมาก่อนแล้ววะ
เอาก็นั่นไงลดปริมาณไง แทนที่ว่าจะกินเยอะ
เอา แค่เป๊กเดียวก็เมาเลยนะ
แค่เป๊กเดียวแล้วก็โยกเอา
โยกเนาะเข้าท่าเว้ย <laughs> นี่โรงแรมอะไรนะเครสโค โฮเทลบุรีรัมย์ สวยนะ ออกแบบสวย
มันยังใหม่อยู่
ค่าห้องไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวไปสอบถามค่าห้อง ฮะ สมัยก่อนมันมีแต่ตรงนี้ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็ใช่เนาะ น่าจะเป็นห้องพักเหมือนกัน
ส่วนห้องพัก
มีห้องพัก แล้วก็ไอ้ตรงนั้นมันใช่ห้องพักไหมน่ะ ฮะ ให้น้องถามหน่อย ตรงนั้นมัน ตึกนี้เขาใช้ทำอะไร
ชั้นสองเป็นฟิตเนสครับผม
อ๋อเป็นฟิตเนส
ครับผมขึ้นไปดูได้
กับร้านอาหาร
ร้านอาหารจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ข้างล่าง อ๋อข้างแล้วชั้นล่าง
ด้านในนู้นเป็นห้องประชุมเล็กค่ะ
อ๋อ
ห้องพักอยู่
เออ
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นฟิตเนสแล้วก็ห้องประชุมเล็ก ส่วนห้องสัมมนาอยู่ด้านหน้า ฝั่งนี้เป็นห้องพัก ไปลืมถามราคาอีกแล้ว ฮะ
มี40ห้อง
มีอยู่40ห้อง ลืมถามราคา ผมไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วย มันไม่นิ่ง แล้วถ่ายต้องใช้ไม้กันสั่นของท่านถ่ายอะไร
ไปนู่นเลยเนาะ
โอ้ไม้กันสั่นชัวร์ขวา เดี๋ยวจะเอาให้ดูอยู่นู่นอยู่บนโต๊ะนู่น มันจะขายต่อเอาไหมผมกำลังสั่งซื้อใหม่
มีอุปกรณ์ครบเลย
ไม่เอาก็ใส่โทรศัพท์นี่แหละ เดี๋ยวจะทำให้ดู เฮ้น้องโรงแรมนี้เขาห้องละกี่บาท
ตอนนี้เหรอคะ
ไม่กี่ราคา
ตอนนี้เรามี
วันนี้นี่เหรอ
ราคาเนี้ยค่ะ
โอ้นี่ราคาโอ้แพงเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าเป็นกี่ดาว
4 ดาวค่ะ
4 ดาวเนาะระดับ4 ดาว โรงแรมเครสโค
เครสโค
ร อันนี้ถ่ายให้ดูเผื่อใครสนใจ มีเบอร์โทรด้วย
มีครับ
โอ้ทุกวันนี้มันอยู่ใน Facebook ใน อินเทอร์เน็ตเยอะแยะค้นหาได้เลย ฝั่งนี้เป็นที่จอดรถ ไกลๆโน้นเป็นห้องสัมมนา ได้ทุกอย่าง ก็จะบันทึก เริ่มบันทึกปิด